สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะมาสอนทุกคนนะคะ ซื้อ iPad นะคะ ในแอป Apple นะคะ ที่ตอนนี้เขาจัดโปรโมชั่นนะคะสำหรับเด็กมหาวิทยาลัย แล้วก็ข้าราชการทางการศึกษานะคะ ที่จะได้ซื้อ iPad Mac นะคะ ในราคาที่ถูกลงนะคะ แล้วก็เขาจะแถมฟรี AirPods ให้อีก 1 เครื่องด้วยค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างวิดีโอนี้นะคะ
เราก็คลิกที่ดูเพิ่มเติมนะคะทุกคน มันก็จะพาเราเข้าไปในเว็บไซต์นะคะ ก็อันนี้ก็จะมีทั้งซื้อโน้ตบุ๊กเนาะ มีซื้อ Mac นะคะทุกคน มีซื้อ iPad เนาะ มี iPad Pro นะคะ มี iPad Air ด้วยนะคะทุกคน แต่ว่าสำหรับเราเราจะซื้อ iPad Pro ค่ะ เราก็คลิกเข้าไปนะคะ จากนั้นเราจะเลือกหน้าจอขนาด 11 นิ้วค่ะทุกคน เลือกสีน้ำเงิน แล้วก็ 128 GB ค่ะ เป็น Wi-Fi ก็พอแล้วค่ะทุกคน อันนี้เราจะไม่สลักชื่อนะคะ เขาบอกว่าถ้าสลักชื่อเราไปขายแล้วมันจะขายได้ยากอะค่ะ แล้วเราจะซื้อ Apple Pencil อีกหนึ่งด้ามนะคะทุกคน เราก็กดเพิ่มไปเลย อันนี้เป็นประกัน iPad นะคะทุกคน ซึ่งเราก็จะไม่ซื้อเนาะ แล้วจากนั้นเราก็กดถัดไปเลยค่ะ มีให้เลือก iPod 3 แบบนะคะทุกคน มีแบบธรรมดานะคะ แล้วก็มีแบบชาร์จไร้สาย แล้วก็มี iPod Pro ค่ะทุกคน สำหรับเราเราก็เลือก iPod ธรรมดานะคะ แล้วเราก็คลิกไปที่ใส่ลงถุงนะคะทุกคน มันก็จะขึ้นมาหน้านี้นะคะ เราก็ดูสินค้าในถุงนะคะ ก็มาถึงหน้านี้นะคะ ก็จะเข้ามาเขาก็ให้เราตรวจสอบค่ะว่าเรากดสั่งซื้ออะไรไปบ้างเนาะ ของเราก็นั่นเลยค่ะ ก็มี iPad 2021 นะคะ 11 นิ้ว 1 เครื่องเนาะ แล้วก็มีปากกา 1 ด้ามใช่ไหมคะ แล้วก็มี iPod ที่เขาแถมฟรีให้เนาะ แล้วก็กดชำระเงินค่ะ ส่วนขั้นตอนนี้นะคะ ทุกคนก็ใส่ Apple ID Line ของตัวเองได้เลยนะคะ รอสักครู่นะ กดเลือกรหัสไปรษณีย์นะคะ ที่เราจะให้เขาจะส่งมาให้เราที่บ้านเนาะ
ในระบบนะคะเขาก็จะเขียนการส่งมอบไว้ให้เราเลยนะคะ แต่ว่าในความเป็นจริงคือส่งเร็วมาก เราก็กดดำเนินการต่อได้เลยค่ะ มาถึงหน้านี้นะคะ ก็ให้ทุกคนนะคะกรอกข้อมูลของเรานะคะที่อยู่นะคะ อีเมลเบอร์โทรศัพท์ให้เรียบร้อยนะคะ กดนะคะดำเนินการต่อได้เลยค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นวิธีการชำระเงินนะคะ เราก็จะเลือกแบบโอนเงินผ่านตู้ ATM เนาะ แล้วกดตรวจทานค่ะ จากนั้นนะคะก็เราตรวจดูว่าทุกอย่างที่เราส่งมาเนี่ยเรียบร้อยดีไหมนะคะ เราก็เลื่อนดูแล้วเราก็ติ๊กถูกไปเลยค่ะ แล้วก็กดการสั่งซื้อค่ะทุกคน
จากนั้นเราก็รออีเมลเข้าจ้า เข้าไปนะคะ ดำเนินการชำระเงินการสั่งซื้อนะคะทุกคนไปถึงหน้านี้นะเราก็คลิกไปที่พิมพ์ใบนำฝากนะคะทุกคน และเราก็ปริ้นออกมาจะได้หน้านี้ออกมานะคะ เราก็ใช้แอปโอนเงินนี่นะคะ สแกน QR code แล้วก็จ่ายค่า iPad ได้เลยค่ะ ในวันเดียวกันนะคะ เราก็จะได้อีเมลในการตรวจสอบสิทธิ์แล้วนะคะทุกคน ใช้เวลาแป๊บเดียวเองค่ะ เราก็ส่งข้อมูลนะคะ ไปตามเมลที่เขาส่งมาให้เราได้เลยค่ะทุกคน ของเรานะคะเราก็ใช้บัตรพนักงานราชการนะคะ ในการยืนยันสิทธิ์ในครั้งนี้ค่ะ
ในวันถัดมานะคะทุกคนเราก็ได้รับอีเมลจ้าที่คุณได้รับอนุมัติราคาเพื่อการศึกษาแล้วค่ะทุกคน
เมื่อเขาจะส่งสินค้ามาแล้วนะคะ ทุกคนก็คือนางก็จะแจ้งมาทางอีเมล แล้วก็ทางเบอร์โทรศัพท์ของเราเลยนะคะ ก็คือเราก็ได้ของนะคะครบ 3 ชิ้นนะคะ ก็ภายใน 1 อาทิตย์ค่ะทุกคน